คนพายเรือกับคนร่วมทางบนสายน้ำแห่งชีวิต เรือลำหนึ่งลอยตัวนิ่งกลางสายน้ำกว้างใหญ่ เงียบสงัด มีเพียงเสียงลมแผ่วเบา และผิวน้ำที่กระเพื่อม คนพายเรือนั่งนิ่งอยู่บนเรือเก่าคร่ำคร่า ใบหน้าใต้หมวกสานยังเต็มไปด้วยความหวัง ว่าวันนี้จะมีผู้โดยสารร่วมเดินทาง
เวลาผ่านไป ผู้โดยสารเริ่มทยอยขึ้นเรือทีละคนจนเต็มลำ คนพายเรือจับไม้พาย จ้วงลงน้ำอย่างมั่นคง เรือเคลื่อนไปข้างหน้า มุ่งสู่เป้าหมายที่รออยู่เบื้องหน้า
พระอาทิตย์เริ่มสาดความร้อน ผู้โดยสารบางคนทนไม่ไหว จากที่เคยนั่งนิ่ง ก็เริ่มบ่นพึมพำ หลายคนเลือกกระโดดลงน้ำว่ายกลับฝั่งเดิม แต่เรือยังคงไปต่อ เพราะยังมีคนที่เชื่อมั่นและอยากไปถึงจุดหมาย
ท้องฟ้ามืดครึ้ม เมฆดำตั้งเค้า สายฝนเริ่มโปรยลงมา หนักขึ้น หนักขึ้น ความหนาวเย็นแผ่ปกคลุมทั่วทั้งเรือ บางคนสั่นเทาและถอดใจกระโดดกลับไปยังจุดเริ่มต้น แต่ก็ยังมีผู้ที่เลือกจะนั่งต่อ แม้จะหนาว แม้จะเหนื่อยก็ตาม
สุดปลายสายตาคือแผ่นดินใหญ่ เรือค่อยๆ เคลื่อนเข้าใกล้ฝั่ง ผู้โดยสารบนเรือใจจดใจจ่อรอคอย ในที่สุด เรือก็เทียบท่า ทุกคนโล่งใจที่มาถึงฝั่งของตน ก่อนลงจากเรือ คนพายเรือมอบสิ่งหนึ่งให้กับทุกคน มีดคนละหนึ่งเล่ม เพื่อใช้ถางหญ้าและสร้างเส้นทางไปยังเป้าหมาย บางคนใช้มีดอย่างตั้งใจ จนสร้างเส้นทางของตนเองได้ บางคนใช้สเปะสปะ หาทางไม่เจอ บางคนแค่ยืนมองมีดด้วยความไม่รู้จะเริ่มต้นอย่างไร
คนพายเรือมองผู้โดยสารทุกคนด้วยความรู้สึกหลากหลาย โล่งใจที่บางคนถึงฝั่ง ดีใจที่บางคนลอยคอมาก็ได้ขึ้นเรือ และเสียดายที่บางคนถอดใจไปก่อน สิ่งที่เขาทำได้มากที่สุดคือยื่นมีด พร้อมรอยยิ้มส่งท้าย ก่อนจะพายเรือกลับไปยังฝั่งเดิม เพื่อรอรับผู้โดยสารกลุ่มใหม่ บนสายน้ำแห่งชีวิตที่ไม่มีวันหยุดไหล
ชีวิตเหมือนการนั่งเรือข้ามฟาก บางคนทนร้อนทนหนาวไม่ได้ จึงถอยกลับ บางคนไปถึงฝั่ง แต่ไม่รู้จะเดินทางต่ออย่างไร และบางคนใช้โอกาสที่ได้รับอย่างคุ้มค่า เพื่อสร้างเส้นทางชีวิตของตนเอง แล้วคุณล่ะ จะเลือกแบบไหน